สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านพินยาดาฝนเยอร,รามานันค่ะที่นี่ก็คือเยอรมนีแล้ว,วันนี้พินยาดาจะพาเพื่อนเเดินออกกําลังกายไปชมกิจกรรมที่คนที่นี่ชอบทำกันค <จะ S 2> ่ะพาเพื่อนเพื่อลัดเลาะไปตามริมแม่น้ําดูกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานการเดินเล่นการปิ้งย่างเล่นวอลเลย์บอลมีทั้งสนามเทนนิสพายเรือแคนูการปิ้งย่างสังสรรค์แล้วก็ม้อมอยกับเพื่อนเพื่อนแล้วก็ตอนท้ายๆนะคะเราก็จะไปชมนักฟุตบอลเตะบอลกันค่ะแวะร้านไอติมซื้อไอติมแล้วก็เดินชิลๆไปตามริมแม่น้ำจากนนัั้้้้กก็มมมีดดอไไสวยใหเรราบช กันอย่างเพลิดเพลินนะคะพร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้าสวัสดีทุกคนวันนี้ก็อากาศดีมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินออกกำลังกายกันเราจะเดินผ่านบ้านเพื่อนนะคะไปเรื่อยๆเนาะเราจะดูว่าเขาปลูกอะไรกันบ้างนะจ๊ะขอภายในเสียงห้องนะอุ้ยมียอดอันนี้ด้วยน่ากินจะังเลยตอนนี้สวย สีสวยมากนี่ก็จะเป็นลักษณะบ้านเพื่อนนะที่ปลูกดอกไม้กันหน้าบ้านตรงบ้านก็มีต้นสนเสียงนกเจ้จาจ้าแสงสวยดีเดี๋ยวมาดูบ้านพีรากันนะเพื่อนเห็นไหมหลังคาบ้านพีดานี่ด้านซ้ายนะคะที่จะเข้าประตูบ้าน กลาพูดเนาะเอะวันนี้คนสวนไม่มาทำสวน,นนี่ก็จะเป็นประตูหน้าบ้านจา้ะหน้าบ้านเราก็จะปลูกต้นอันนี้นะคะสีสวยไหมช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงฤยดูใบไม้ผลินะคะถัดก็สดใส โซนนี้ก็จะเป็นโซน <c oughs> บ้านแล้วก็ที่อยู่อาศัยขณะนี้เราเดินด้วยความเร็ว180แรงม้าทุกพื้นที่จะมีเสียงนกนี่ก็จะเป็นระเบียงบ้านเนาะดูเริ่มมีดอกไม้อะไรเงี้ยสวยงามส่วนมากที่นี่ก็จะมีแต่ต้นไม้เนาะค่อนข้างที่จะ ดมสมบูร์ไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์สีสันเขียวสดใสด้วยแมกมันเลยบางต้นก็เริ่มมีดอกแล้วนะจ๊ะบางต้นก็ดอกร่วงโรยไปละจริงๆโซนนี้จะเป็นโซนกุหลาบแต่วันนี้ไม่เห็นดอกกุหลาบเนาะน่าจะร่วงโรยไปละนี่ จะมีต้นสีขาวสีม่วงนะก็จะเป็นฟรีดอหรือว่าลลักไลาลาอันนี้จะเป็นสีชมพูไม่แน่ใจดอกอะไรเดินผ่านต้นลยลาก็จะหอมเนาะกลิ่นหอมโฟมนชัดอันนี้เหมือนต้นตะแบกนะเพื่อนด้านข้างก็ดอกอะไรพรี่นีดาไม่แน่ใจเหมือนกันลักษณะดอกจะเป็นอย่างนี้ สีสวยดีรถเขาก็จะเข้าบ้านนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าต้อนอะไรนะแต่ต้นแหลหม่ไหมขึ้นทาเข้าบ้านเขียนว่าริ i v a t s t r a อร์ก็คือถนนส่วนบุคคลนะจ๊ะไปเรื่อยๆจ้ะ มาถึงตรงนี้เรลม่ลมลื่นมาสังเกตว่าเราจะเดินไวนิดนึงนะคะจริงๆเราจะออกมาก่อนหน้านี้แต่ว่าหมแต่อ้อยอิงนะจ๊ะนั่งคุยกับเมาใหม่เพื่อนๆอ,อ,อยู่นูน้นต้นนั้นวิไฮเดนเอ่อทัสคาเนียนเนาะเวลาเจอเจ้าต้นนี้เพื่อนทัสคาเนียนสีขาวดอกสวยดีเดต็มต้นเลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อยู่อาศัยเหมือนกันเนาะแต่เราจะเดินไปตรงริมแม่น้ำไปเดินออกกำลังกายกันนะจ๊ะตรงนั้นจะเป็นสะพานนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกสะพานหนึ่งเนาะริมแม่น้ำก็จะมีต้นไม้เยอะเราเดินมาเจอทุ่งมักะเรดก็จะเป็นทั้งทุ่งเลยเนาะสวยงาม ตรงจุดนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นคอร์ตเทนนิสนะคะก็จะมีคนมาฝึกเล่นเทนนิสกันส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นริมแม่น้ําตรงนี้จะเป็นสโมสรเอ่อสำหรับเคนูเนาะเราจะเดินข้ามฝั่งมาดูที่คนเขามาฝึกแคนู นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีทางลงตรงนั้นก็จะเป็นโซนที่เขาฝึกแคนูกันแต่วันนี้ยังไม่มีนักกีฬาเนาะก็จะ,จะเป็นสโมสรเราจะเดินไปเรื่อยๆค่ะตรงริมแม่น้ำก็จะเป็นโซนที่พักอาศัยก็จะได้ยินเสียงการเดินเนาะแล้วก็มีเสียง นกร้องเพลงตรงนี้ธรรมชาติค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ค่ะก็จะมีต้นไม้ลักษณะคล้ายๆกับใบข่อยบ้านเราก็จะมีทางลงไปคลองน้ำน้ำไม่ลึกมากนะคะแต่ก็จะเป็นคลองน้ำใหญ่ชื่อว่าเกียรา่าซึ่ง เป็นแม่น้ำสายสำคัญของเมืองเราค่ะตอนนี้พิงค์ดาไม่แน่ใจว่าต้นอะไรเหมือนกันส่วนมากก็จะมีใบรุ่นเนาะลงไปนั่งเล่นฝั่งทรายก็จะเป็นบ้านเนาะเป็นบ้านแบนบเถ่เฮา,าสองชั้นถึงสามชั้นแล้วก็มีชั้นบนหลังคาด้วยจ่ดีเนาะก็จะมีคนปั่นจักรยาน เราจะเดินข้ามสะพานตรงจุดนี้ไปยังพาร์คค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าสวนนอตพาร์คไม่ใช่เนี่นอตพาร์คนะคะว้าวว้าวว้าว,าว,าวาเห็นไหมนก <c oughs> ไปแล้วนกก็มาหาปลานะ <c oughs> ส่วนมากเวลามาตรงจุดนี้พญดาจะยืน<ถ>ชอบยืนดูวิไฮส นกกินปลาด้วยเนี่ไหมนี่คือนกกินปลาค่ะพี่ชายค่ะนี่กำลังจ้องเลยนะเดี๋ยวเด๋เราจะยืนดูน้องสักพักนึงสีขาวๆเห็นเห็นไหมมันจะมีเงาสะท้อนอยู่นางรอดูว่ามีปลาหรือเปล่าเนาะน้องจะยืนนิ่งมากนะคะสักพักหนึ่งจนกว่าจะมีปลาว่ายมาแล้วนางก็จะแบบฟึบ นี่ไปกันไปกันนกเป็ดน,น้ำจะเริงร่าก,กันมากนะจุดนี้เังคอนเวอร์ชัลล่นเราเดี๋ยวเราจะยืนดูธรรมชาติตรงจุดนี้แป๊บนึงนะคะนูนก็จะมีนกมาหาปานกเป็ดน,น้ำอะไรเงี้ยมาจีบกันนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นระหว่างที่เจ้านกรอปลาอยู่ก็จะมี จ้นกเป็ดน้ำกำลังจุจ่จีนี่จุจีก็จะ,จะมีเสียงคนเดินผ่านไปผ่านมาตรงจุดนี้ก็จะเป็นโซนพ์คนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะน่ก็เป็นธรรมชาติระหว่างริมแม่น้ำนอนวันหยุดเนาะครอบครัวก็จะมีคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมาปั่นจักรยานเล่นนะคะโอ้โหรถนี้คุณตาแบบ สบายใจมากนะนั่งทีบจะไชร์รถทีบนะนั่งทีบโซนนี้ค่ะได้ปิาดาบอกนะก็จะเป็นโซนที่เขาเล่นเอ่อเรือแคนูกันนะคะแต่ช่วงนี้น้ำยังแห้งอยู่เนาะก็จะนกบินผ่านไปผ่านมาบางช่วงก็จะมีคนมาเล่นน้ำน้องเพื่อนเนาะนี่จะเป็นเรืแคนูไปกันต่อจ้ะกำลังจะไปแล้วแต่เหมือนน้องเจอเจอปลาหรือเปล่าเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึง นี่จ้องนางจ้องอยู่นะ <Yes. S 1> เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว oh, <all> right. อุ๊ยพลาดพลาดพลาดเอาใหม่ oh, <laughs> <laughs> นี่ก็เป็นธรรมชาติเนาะหลังบ้านแอบมาส่องธรรมชาติกันเพื่อน,นี้กำลังจ้องเลยนะ <Yes. S 1> ได้ไหมได้ไหม <laughs> ไหนขนมกลาแมทเตรปส์ดูโอ้หน่าจะได้แล้วนะนางน่าจะเก็บไว้ในกระพงแค้มเนาะ ที่นี่ก็จะผลส่วนมากจะเป็นปลาเทราสค่ะไปกันต่อจ้ะเราจะเดินแล้วก็เลี้ยวขวานะคะไปอย่างอีโซนหนึ่งแต่ว่าธรรมชาติที่นี่เดี๋ยวพิญยาดาจะถ่ายให้ดูเนาะก็จะเป็นพาร์คค่ะของเมืองเนาะเรียกว่านอตพาร์คก็จะมีดอกไม้สีสันสวยงามมีผู้คนมาม นั่งเล่นแล้วก็ปิ้งย่างกันเนาะเพื่อนๆก็จะมาพากันเล่นกีฬาบอลล์บอลอะไรบ้างเนี่ยดอกไม้สวยมีเด็กๆผู้คนพากันมาออกกำลังกายจ้ะแสงมันสวยนะเพื่อน,เ,นอเวลาที่เดินเล่นออกกำลังกายมันดีมากเลย แต่ละปีเนี่ยดอกไม้เขาจะทำสีไม่คล้ายกันเนาะโซนนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นสีม่วงตวแต่วันนี้เด๋ยเพี่ดาจะให้ดูชัดๆนะชัดโมเมนตมันเป็นทุ่งอ่ะเพื่อนดอกอันนี้ที่เขาจะโรยเนาะที่หลังบ้านเพียดาที่ข้าเสรือรู้ว่ากระต่ายป่ามนจะชอบมากินเนาะนี่เป็นวิว แล้วก็ต้นรับดอกสีเหลืองๆเนาะคือกินได้นะเป็นเป็นบรรยากาศของพัคที่นี่นะคะระหว่างนั้นก็จะมีมือคู่นี้จับเราอยู่เ <laughs> ก็ <c oughs> บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันค่ะ <c oughs> ส่วนนี้เริ่มจะเห็นดอกไม้สีเป็นสีม่วงแล้วเนาะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแม่น้ำของซ้ายก็จะเป็นพาร์ควันนี้อากาศกำลังดีคะ่ะเพื่อนๆประมาณ19องศาถึง20องศาแต่ว่าถ้าแดดร้อนๆก็เหงื่อแตกนะคะ <c oughs> นี่ก็จะเป็นโซนที่มาปั่นจักรยานอะไรเงี้ยมาเดินเล่นนั่งเมาท์มอยห้อยสังพบปะสังสรรค์กัน ตรงนี้ก็จะมีโซนปั่นจักรยานนะคะแล้วก็จะมีที่สำหรับคนเดินเนะาะค่อนข้างที่จะเป็นสัดส,ส่วนตรงจุดนี้ถ้าเราเดินขึ้นไปเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลก็จะเป็นสวนเ่ยดาจะชอบแบบนี้มากเลยคะ่ะถ่ายแล้วมันจะสวยดีเดี๋ยวเราจะเห็น ดอกไม้วิวทิวทัศน์โอ้โหต้นนี้คือดีเพื่อนโอ้โหกลิ่นหอมมากอิสโลริชโอ้ my god หัเริ่มชัดต้องบอกสามีบอกให้หยุด <c oughs> เพื่อนดูสวยมากค่ะโอ้โ oh, หแล้วกลิ่นหอมมากอะ่ะไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะอืมออเดอร์ฟรีดอ่ะนิสเก เดี๋ยวไปต่อจะเป็นเพื่อนอืมจดชื่นมากตอนนี้ก็จะเป็นดอกไม้สีขาวก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรเหมือนกันบอกไหมที่ใส่ต้องมาล้างซซำนี่นี่คือดอกสีขาวที่เราเห็นโอเมน ถ้ามาเดินเกษาจะไม่ค่อยได้ภาพสวยเท่าไหร่นะเพื่อนต้องเข้าใจนะแป๊บนึงโอ้เพื่อนจ๋านี่มาเจออันนี้ขออนุญาตไปดูนะแมงมุมเธอฝรั่งเขาจะตื่นเต้นมากนะกับพวกยยแมงมุม เยอะเลยนะของซ้ายอีดอกเนี้ยหอมมากเลยสีขาวๆเนี่ยเดี๋ยวนะนี่ด้าไม่รู้ว่าดอกอะไรเนาะด้วยนะ ชมภาพบรรยากาศสองฝั่งทางไปเรื่อยอันนี้จะเป็นสะพานที่เรา Comment จะข้ามาอีกนีแต่ว่าเปลี่ยนใจเนะจะเาะเดี๋ยวพิญญาดาจะเดินไปฝั่งซ้ายเดี๋ยววันหน้าพิญญาดาจะไปถ่ายเบรคเกอร์นี้ให้ดูน้อนเพื่อนนะอันนี้ทางเมืองเขาทำใหม่นะ นี่ก็สวยดีค่ะด้านล่างก็จะมีหาดทรายเล็กๆค่ะเราจะเดินไปต่อเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งค่ะก็จะมีบอลล์บอลชายหาดมีอะไรอย่างเงี้ยคนมานั่งนั่นกันด้านซ้ายถ้าเราเดินไปก็จะไป University ะะิตีะหรือว่ามหาลายัยแล้วก็เป็นโรงพยาบาลของเมืองเนาะ เห็นต้นนี้แล้วนึกถึงอะไรมาพุทราเพื่อน,น่าจะให้ต้นพุทราก็หลังไหมน <c oughs> ี่ก็จะเป็นโซนนั่งตรงนี้ก็จะมีจุดนี้จะมีเสียงดนตรีอะไรบ้างแล้วด้วยนะ เราจะกินไอติมแล้วก็เดินกันต่อนะจ๊ะด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นสนามฟุตบอลตรงนี้ก็จะเป็นสโมสรเนาะนี่ไปดูนะว่าน,นี้มีผู้ชายเตะบอลบ้าง okay, งานดีมาแต่ไก่ <laughs> งานดีมาแต่ไก่ค่ะสา,าวซูมจ้ะซูมแล้วจ้ะ กำลังแข่งอยู่เนาะสมูสออนอะไรไม่รู้ของ <c oughs> ของเมืองกันนะแอร์ฟอร์ดคนไหนเพื่อนเลือกเอานะ <c oughs> เบอร์อะไรดีโอเคอ้าวไม่เข้าไม่เข้าจ้ะ อา้าวนะจังเมื่อกี้เตะน่าจะเป็นฟรีคิกนะนเดินต่อมาแนละ้วเราจะมาดูตรงกลางจะมาดูชัดๆงานดีงานดีงานดีไปเลยครับไปเลยครับไอไอเฮยเบอร์อะไรอ่ะง,งานดีมากเลยเบอร์อะไรนะ บอร์สิบเจ็ดไั้เนะฮะเบอร์สิบเจ็ดนั้นเพื่อนงานดีมากเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ไม่มีทางเดินนะนเพื่อนที่นี่ทางเมืองเขาทําใหม่ค่ะอันนี้ก็จะเตะมุมนะหลังเขาจะเตะมุมแล้วจ้าม,มาดูฝีแ้งยืดขาหน่อยเบอร์สิบยังไงก่อนเพื่อนรอแล้วเธอก็จะเป็นภาพมุมกว้างเลย แต่ถ้าเรื่องฟุตบอลนี้ดูนานเลยนะสาจาเนี่ยมีคนเจ็บนะอ๋อพักคนเจ็บเมื่อกี้มีคนเจ็บมีคนไปถึงพยาบาลแนละ้วมาค่ะปึ๊บ <Yeah. S 1> เข้าไหมผ <Yeah. S 1> ่า้ประตูแล้วจ้ะเบอร์สิบเจ็ดของชาติเขามาแล้วเขามาแล้วนี่ เดินผ่านกล้องเราไปแล้วน่ารักดีนี่ก็จะเป็นทางที่ทางเมืองเขา <c oughs> เขาทำใหม่นะเพื่นอนนะแล้วก็สามารถให้เราเนี่ยได้มาออกกำลังกายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเร้จะพาเข้าไปดูไปหมดครึ่งแรกพักแล้วนะจ๊ะ ไปดูกันโซนต่อจ้ะเราจะเดินไปต่อเนะเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะฟุตบอลเนะก็คือสีขาวที่เตะเข้าเมื่อกี้นะด้วยหมายเลขสิบเนาะก็คือชนะไปแล้วนะคะนี่แหละก็เป็นช่วงวันหยุดแล้วก็วันดีๆเพื่อนก็พากันมาดูแล้วก็ออกกําลังกายเนาะเดินริมแม่น้ําไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยถ้าข้ามฝั่งไปก็จะเป็นสนามแข่งจักรยาน,นะคะ่ะ แต่ว่าเราจะเลี้ยวขวาเนาะกลับบ้านก็จะเดินข้ามสะพานนี้ไปสะพานนี้ก็ทําใหม่ตอนนั้นพ่ดามณาใหม่ๆจะเป็นสะพานไม้ตอนนี้ก็จะเป็นบริกาอันแดลรัตเรนบานรัตเรนบานก็คือสนามแข่งจัก,กรยานเนาะเพื่อนๆเนาะคือแม่น้ําที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะน้ำใส่มากน้ำใส่ไรเย็นไม่เห็นตัวปลา นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะก็เก็บดอกไม้สวยๆนี่ก็คือดอกทัสคานี้ันส่วนนี้น้องจะเป็นสีขาวอมชมพูเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะลักษณะดอกเป็นอย่างนี้และนี่ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆในหนึ่งวันที่เราทำด้วยกันเนอ้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้กับพญาดานะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้และ,ะกลิจกรรมดีๆในวันนี้ในการเดินเล่นออกกำลังกายได้ชมฟุตบอลด้วยนะคะเล่ากำลังกายด้วยนะคะแล้วพบกันครั้เพื bye ่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า